สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big แบ๊ว Channel วันนี้ไม่มีอะไรมากอยากจะบอกว่าเราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกกัน
บิ๊กแบ๊ว Channel ผ้าเบรกหน้าอย่างเดียวด้วย
ผ้าเบรกหน้าอย่างเดียวคือมันฉุกละหุกนิดนึงเห็น มีเพื่อนๆหลายคนนะครับสงสัยเรื่องยี่ห้อผ้าเบรกแล้วก็ วิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนผ้าเบรกให้ดูกันรถ 500X คันนี้ เบรกหน้าเนี่ยหมดแล้วกำเบรกตั้งแต่อยุธยามาเบรกอยู่รังสิตหลังจากนั้นไม่กล้าขับเลยนะไม่กล้าขับต่อเข็นจากรังสิตมาทำที่ดอนเมือง
แท
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ม นะ
นะ
เครื่องมืออ่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับเราคลายหกเหลี่ยม ที่อยู่จุดด้านล่างสุดนะครับของปั๊มเบรก ไม่ยากอะเนาะใช่ไหมพี่
ไม่ยากไม่ยากง่ายหน่อย
ทำเองก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ <coughs> คลายเสร็จแล้วทำไงครับพี่
ใส่แล้วดึงออกมา
ดึงออกมาเลยนะ
บางทีผ้าเบรกมันก็ยังไม่หลุดนะแต่อันนี้ผ้าเบรกมันหมดนะไง
อ๋อผ้าเบรกมันหมด
หมดเกลี้ยงเลยถูเหล็กแล้ว
อ๋อ
วิ่งดังแช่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 งอย่างหนังจีนเลย
<laughs> โอ้โห แสดงว่าผ้าเบรกนี่มันฟันกับจานเบรกเป็นไง
ใช่ชงแช่งชงแช่งชง
โอ้โหนี่หัวปะทะใส่ลื่นช่วยซอกโอ้โห
ไม่เสร็จวันนี้ไม่เสร็จ
โอ้โหไม่เสร็จเอาไม่เสร็จ เอาดึงออกมาแล้ว
ขอเปิดแมสหน่อย
ดึงออกมาแล้วนี่ใช่ไหม
ดึงออกมาแล้ว
ปึ๊บ
นี่ไหลแบนแป๊ะแต่เลยเหล็กแล้วเหล็กแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อีกฝั่งนึงก็ดันเข้าไปกระแทกกระแทกแทกหน่อยไหลมาแล้ว
อ๋อหล่นมาเลยเนาะขยับเสร็จแล้วปุ๊บก็หล่นมาเลย
ใช่ ใช่
หล่นมาเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวดูให้ดูเพื่อนๆดูผ้าเบรก นี่ โอ้ไม่มีแล้ว
น่ะ
ไม่มีผ้าเบรกแล้ว
เนี่ยมีหนังจีนด้วยตอนวิ่ง
อ๋อโหนี่เราวันนี้เราใช้ผ้าเบรกของอะไรครับพี่
เบนตราเบนถูกอ่านถูกปะวะ
ไหน
อ่านถูกปะวะ
เบลนต้า นี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เห็นน้องมันบอกว่าซื้อมาใน lazada นะ เอ้ย
370 บาท
370 บาท
370 บาทนะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้
ใช่เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันแล้วจะกดซื้อเนี่ยอย่าลืมช็อปผ่าน
อ๋อ
ShopBack ด้วยนะเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ให้เหมือนกันเพื่อนก็สมัคร ShopBack เราได้เงินคืนด้วยนะ
โอ้โหเป็นไง very good
ใช่
โอ้ผ้าเบรก370ใช้ก็ดีที่ใช้ดีเพราะว่า Big แบ๊วเราทดลองใช้มาแล้วนะหลายคันเลยหลายคันเลย
ใช่หลายคันแล้วทุกไม่ใช่หลายทุกคันดีกว่า
คันในกลุ่มเราเลยว่ะ
ที่เข้ามาให้ผมเปลี่ยนเนี่ยผมจะเปลี่ยนเฉพาะยี่ห้อนี้อย่างเดียวเลย
เราแนะนำเลยเราแนะนำเลยโอเคครับ
แนะนำเลยแนะนำเลยต้องซื้อเลยนะต้องซื้อเลยนะ
อ่ะ
ไม่ได้ขายนะไม่ได้ขายนะ
ถ้าไม่ซื้อผ้าเบรกจะฟันกับจานเบรก
ชุงเชงชุงเชงชุง ไม่เสร็จวันนี้ไม่เสร็จ
<laughs> โอเคต่อหลังจากนั้นถอดตัวอะไรต่อ
นี่ตัวนี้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 ผมคลายไปแล้วหน่อยนึงแล้ว
อ๋อด้านล่างนี้ด้านล่างนี้ มีเบอร์อะไรใช้เบอร์อะไร
ตัวนี้เบอร์12
เบอร์12
ใช่
อ๋อคลายหมุนออกได้เลยใช่ไหมพี่
คลาย หมุนออกหมุนออกหมุนออกผมคลายไว้หน่อยนึงแล้ว ตัวนี้มันจะคลายยากนิดนึงนะ เราค่อยๆคลายค่อยๆคลายผมคลายไว้หน่อยนึงแล้วไง แน่แน่
หลุด
พอหลุดแล้ว
หลุดแล้ว ยกขึ้นมาเลย
มันจะง้างออกมา
อ๋อยกขึ้นมาเลย อ๋อ
ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัว 500X ตัว 2017 17 17 18 วงล้อมันจะแคบใช่ไหมมันก็จะติด ล้อแม็กนิดนึง เราก็ใช้วิธีการหมุนล้อหน้าเอาให้มันตรงกับเนี่ยให้มันตรงกับไอ้ร่องบากๆเนี่ยขยับมาหน่อย
อ๋อล่องจานนะขยับหน่อย
ร่องจานมาหน่อยเอ้ยไปกดหลังหน่อยดิ
ไอ้
เอ้ย
เราง้างขึ้นมาใช่ไหมพี่
ใช่ง้างขึ้นมา
อ๋อพอตรงร่องปุ๊บ
แล้วก็ขยับมาหน่อย
อ๋อ
หลุดแล้ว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 
ออกเฮ้ยออกมาเลยเนาะ
นี่เรามาแบบนี้โอ้โหนี่จระบีแห้งเลย
มาเลยโอ้ เดี๋ยวนะให้ชัดๆให้ดูชัดโอ้จระบีแห้งเลย
นี่ ชัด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  เนี่ยจระบีเราถึงแล้วใส่ไปในนี้ด้วย
อ๋อโอเคเดี๋ยว
ถึงว่ามันถอดยากไง
เราใส่จระบีเสร็จโอ้โหดูปั๊มเลย
เหนียวหนึบเลย ลูกปั๊มคักเลย
เนาะน่าจะไม่แบบไม่เนี่ย
เรา ใช่
ไม่ลื่นแล้วนะ
ไม่ลื่นแล้ว
นี่เราต้องทำความสะอาดก่อนนะเราต้องคลีน
ทุกครั้งที่เราถอดออกมาเนี่ยเราต้องทำความสะอาดลูกปั๊มตัวนี้ด้วยนะ ถ้าเราฝืนอัดเข้าไปแล้วเราไม่ขัดลูกปั๊มเนี่ยในอนาคตขี่ไปได้วันสองวันลูกปั๊มเนี่ยอาจจะติดได้ที่เขาเรียกกันว่าเบรกติดเบรกติดอ่ะ
อ๋อ
นี่แหละเพราะเราไม่ทำความสะอาดตัวนี้แหละดูดำคึกเลยถ้าดำคึกเลย
ดูผ้าเบรกติดแล้วถ้ารถติดอ่ะ
ฮะ
แล้วถ้ารถติดอ่ะ
ไปฉิวเลยรถติดอ่ะ
<laughs> รถฉิวอะไรไฟติดวะ
ไม่เสร็จอีกแล้วไม่เสร็จอีกแล้ว
ต่อท้ายไงต่อครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเริ่มคลีนกันเนาะ
เราจะเริ่มคีนก่อนเราจะคีนใช่ไหมเราพาเบรกมาลองหนึ่งแผ่นก่อน
ลองทำไมครับพี่
เดี๋ยวเราจะดันลูกปั๊มออกมาเลย ดันออกมาให้ชนเราจะได้ทำความสะอาดง่ายๆ
อ๋อ โอเคครับ
เอาให้กิ๊กเอาให้กิ๊ก
โอเค
ถ้ามันถูไม่ออกเราใช้กระดาษทรายเบอร์พันรูปขัดไป
อื
ขัดไปขัดให้รอบด้านเลยนะ
ม
แล้วด้านใต้จะขัดยังไง
อืม
เราเอาครีมจับผ้านี่บิดลูกปั๊มขึ้นมา
อื
หมุนไปเรื่อยๆแต่เอาผ้ารองหนาๆนะ
ม โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยเนาะ
ใช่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 
มาดูขั้นตอนกันเลยครับขั้นแรกคือเอาผ้าเบรกมาลองไว้ก่อน
ใช่แล้วก็บีบ
ผ้าเบรกลองเสร็จปุ๊บ
เบรกหน้าเลยข้างหน้ายังไม่ได้วนไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะก็เหมือนบีบเบรกปกติเลย
บีบไปเฉยบีบเยอะไหมครับบีบเลยครับพี่
เบาๆเลยเนี่ยบีบเบาลูกปั๊มมันจะออกมาเองอ่ะดูลูกปั๊มตึ๊บป๊อดป๊อด
อ๋อบีบแล้วลูกปั๊มมันออกมาเองอย่างนี้
ป๊อด ใช่ใช่
อันนี้ลูกปั๊มออกมาไปเข้ากันด้วยเนี่ย
เดี๋ยวพออีกข้างหนึ่งชนอีกข้างก็ออกมาเองนี่
อ๋อบีบจนชนเลยนะ
เอาให้ชนเลยเอาให้ชนเอาให้ชน นี่น้ำมันเบรกก็น้อยด้วย
บีบไม่ค่อยมา
ไม่ค่อยออกด้วย
โอเค
เอาแค่คร่าวๆพอมาชนแล้ว
อ๋อคือเอาผ้าเบรกมาลองให้ลูกปั๊มชน
พอแล้ว ใช่
อุ้ยนี่ต้องคลีนให้สะอาดเหมือนข้างในนี้เลยใช่ไหม
ต้องถูกต้องอย่าเอาต้องเอามาลองด้วยนะถ้าไม่ลองเดี๋ยวมันหลุดออกมานะ
อ๋อเดี๋ยวมันหลุดจะยัดเข้าลำบากใช่ไหม
ใช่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 
โอเคอ๋อเทคนิคนะดูนะผ้าเบรกมาลองนะโอเค
ใช่ นี่หลวมๆพอจะเริ่มทำความสะอาดกันแล้ว
โอเคเนาะเราเริ่มทำความสะอาดกันเลยนะครับ
ใช่ปกติเราผมจะใช้เบรก cleaner นะแต่วันนี้เป็นงานรีบผมเลยจะใช้
WD
40ด้วย ฉีดตรงลูกปั๊มนะปื๊ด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 
อ๋อนี่เรากำลังจะคลีนให้มันสะอาดนะ
ใช่เอาผ้าเช็ดก่อนอันดับแรก
ลูกปั๊มจะได้วิ่ง
โอ้
โคตรออกอะ
โคตรออก ไม่ออกเลย
<laughs> ไม่ออกไม่เป็นไรแล้วก็รถมันบางทีมันก็นานแล้วนะ
ใช่
นี่นะไม่ได้ทำความสะอาด
ต้องกระดาษทรายรูปหน่อย
นี่อะไรกระดาษทรายเบอร์อะไรครับเบอร์พัน
เบอร์พันเบอร์พัน
เบอร์พันเบอร์พันนะฉีดหน่อยไหมฉีดหน่อยไหมฉีดนะเราไม่มีเบรกคลีนเนอร์นะ
ฉีดนิดนึง ปื๊ด ไม่มีเบรกเอาเล่นเนี่ยแหละ หอมด้วยผมชอบนะ WD40 เนี่ยมันหอมนะขัดไปดมไปขัดไปดมไป
WD นะ เมาเลยตอนนี้
ไม่เสร็จอย่างนี้ไม่เสร็จ
<laughs>
<laughs>
คลีน
เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าเราไม่มีสาระ
แล้วอีกด้านหนึ่งอะ
เล่นอย่างเดียวเลย
อีกด้านหนึ่งจะขัดไง
เดี๋ยวหมุนออกมาเดี๋ยวหมุนออกมา
หมุนไงอะหมุนโชว์หน่อย
หมุนโชว์เดี๋ยวพอขัดแล้วรูปหน่อยฮะ
ไอ้โอ้โหสะอาดต่างกันเลยเห็นไหมดูให้ดูความชัดเจน
เงาเลย วิบวับวิบวับวิบวับปุ้งปุ้ง
หมุนหมุนอะหมุนไงหมุนไง
หมุนนะ ลองมือหมุนดูก่อนอ๋อมือมันลื่น
มือมันลื่นเอา
นี่
ครีมหน่อยครีม
นี่แล้วก็ลองผ้าหลายๆชั้นหน่อยนะ เดี๋ยวลูกปั๊มเป็นรอยรอยแล้วยุ่งเลย นี่ห่อครีมเข้าไป
เอาไงต่อ
หนีบเลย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 เนี่ย
หนีบนะครับ
ดีบแล้วบิดนี่
บิดอ๋อบิดหมุนมัน
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มานิดนึงมานิดนึง
โอเคเนาะ แล้วเราก็ขัดไปเรื่อย
ขัดไปเรื่อยๆโอ้ย
WD นี่ก็ใช้ได้เนาะเบรก cleaner แพงนะกระป๋องหนึ่ง WD ไม่กี่สิบบาทเอง
180มั้ง
เหรอโอ้ WD ถูก
เบรกคลีนเนอร์นะ
WD ถูกกว่า ขัดไป
ขัดเช็ดขัดเช็ดขัดเช็ด
ขัดจนครบทั้งสองด้านเลยนะครับ
สองลูกสองลูก
ทั้งสองลูกเลยแล้วรถมีสามลูกอ่ะ
ขาดแม่งสามลูก
อ๋อ ลูกนี่คนละเมียหรือว่าเมียเดียวกัน
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
<laughs> หลังจากที่เราคลีนลูกปั๊มเบรก
สาดเลยใส่กิ้งเลย
สะอาดใส กิ้งแล้วเราทำไงต่อครับพี่
ก่อนที่เราจะดันพับลูกปั๊มกลับเข้าไปใน กระบอกปั๊ม ถูกป่าวะ
ถูก
เราก็ต้องทาไขให้รอบนี้ก่อน
อ๋อ
เราจะได้พวกกันน้ำกันฝุ่นอะไรเนี่ยรักษาลูกปั๊มขัดเขาหลังจะได้ง่ายไงเพราะเรามีไขเคลือบอยู่
อ๋อครับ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  ครับผม ครับ
ฉะนั้นเราเอาไขมาเคลือบก่อนเลย
เอา ไข่มา
ดีด อ่ะ
โอ้โหไงล่ะโอ้โหเสกดังใจ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ทาลูกปั๊มเพื่อไม่ให้ลูกปั๊มมันมาให้ลูกปั๊มมันลื่นเหรอพี่ หรือว่าไง
เคลือบไว้เคลือบไว้
อ๋อเคลือบผิวไว้เฉย
ใช่ไหมไม่ทาปุ๊บเดี๋ยวมันเป็นสนิมแล้วขัดออกยากอีก
อ๋องั้นไม่ต้องทาเยอะดิ
น้ำมันมุงมัน ไม่ต้องเยอะเคลือบไว้เฉย จึ๊บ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 เนี่ยบางก็จะใช้หมดไหมเนี่ยมีเป็นกระบอกเลย ทา ทาให้รอบเลยนะ
อ๋อครับครับครับ
ทาให้รอบเลย ไม่กลัวเลอะไม่กลัวเลอะ
หลังจากที่เราทาลูกปั๊มด้วยจาระบีนะครับเราก็จะทำการดันลูกปั๊มเนี่ยกลับเข้าไปในตำแหน่งลึกที่สุดแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดันลูกปั๊มกลับนะครับสำหรับคนที่เคย เติมน้ำมันเบรกเนาะหรือคนที่เคยไล่ระบบเบรกเนี่ย
ใช่
น้ำมันเบรกเนี่ยมันจะมีเยอะเกินถ้าเกิดเราดันลูกปั๊มกลับขึ้นมาเนี่ยน้ำมันเบรกมันจะรั่วนะครับมันจะไหลย้อนขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาน้ำมันเบรกที่อยู่ในแท้งเนี่ยออกก่อน
เปิดฝาเลย
ครับเปิดฝาเลย เปิดฝาเอาน้ำมันเบรกที่อยู่ในลูกในแท้งข้างบนนะฮะแท้งออกก่อน เพื่อกันไม่ให้น้ำมันเบรกเนี่ยมันล้น ย้อนกลับขึ้นมาเพราะตอนนี้เราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ละ
น้ำมันเบรกเยอะมากโอ้น้ำมันใส่กิ๊กเลย
โอเค แล้วเอาอะไรเอาออกพี่
สลิงไง
อ๋อสลิงดูดออกเนาะหลังจากเปิดฝาเสร็จเป็นไง
ดูดน้ำมันเบรกทิ้งไปเลย
ดูดมันเบรกออกทิ้งเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเติมน้ำมันเบรกเลยก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้นะครับ
ใช่อันนี้มันเยอะ
เพราะว่าน้ำมันเบรกที่ล้นกลับขึ้นมาบนแท้งเนี่ยมันจะไม่เกิน แต่นี่รถคันนี้เคยไล่ระบบเบรกแล้วก็เติมน้ำมันเบรกมาก่อนแห้งแล้วแห้งแล้ว แห้งแท้งไปเลย
เพราะเดี๋ยวมันก็ดันขึ้นมาอีก
หลังจากที่เราเอาน้ำมันเบรกจากแท้งบนออกหมดแล้วนะครับ
ใช่
เราก็จะทำการดันลูกปั๊มกลับ
ยังฝาโบนยังเปิดอยู่นะ
นะครับ โดยการที่เอาผ้าเบรกเก่านะฮะมาลองนะลองด้านหน้าด้านหลังแล้วก็บีบ
ต้อง ใช่ต้องคอยดูไปด้วยนะว่าน้ำมันเบรกมันจะขึ้นมาเยอะเปล่า
บีบเพื่อให้ลูกปั๊มเนี่ยถอยกลับเข้าไป
ขึ้นมาเลย
ให้สุดเลยพี่
ใช่ไอ้สุดเลยไอ้สุดเลย
สุดเลยนะดันให้สุดเลย
ใช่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 
ดันให้สุดเลยสุดพอดี
สุดพอดี
สุดแล้วสังเกตดูเดี๋ยวมาดูที่ด้านบนนะครับ
เดี๋ยวเราจะดูดน้ำทิ้งด้วย
เห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้เราเอาดูดทิ้งไปแล้วเห็นไหมแต่พอเราดันลูกปั๊มกลับเนี่ยน้ำมันเบรกก็จะดันย้อนขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เคยเติมน้ำมันเบรกไว้นะครับเวลาดันย้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นไงล้นหลังจากที่เราคลีนนะดันลูกปั๊มเข้าไปสุดนะแล้วก็คลีนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ทาจาระบี
ขึ้นมาอีก
นะ
ไล่หน่อยไล่หน่อย
ที่แกนหน่อย
ของเก่าแห้งมาแห้ง
ป้องกันอะไรอะพี่
มันจะลื่นไงมันจะลื่นไง
อ๋อลื่นให้มันดู
ตอนคลายตอนบีบตอนคลายอะไรเงี้ยมันจะเด้งเข้าเด้งออกนะ
ไม่ อ๋อ
คลาย
ทาแล้วทาตรงไหนอีกอะ
ทาแต่ปกติตัวนี้มันมีล็อกไทด้วยเนี่ย
หัวน็อตอะนะ
งั้นเราทาแล้วเราไม่ต้องกลัวมันคลายไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุด
ทารูนั่นด้วย
ทาเข้าไปในรูด้วย ทาเข้าไปในรูนะ
ทาเข้าไปในรูด้วย
ปาดเข้าไปนิดนึงปาดเข้าไปนิดนึงอัดเข้าไปอัดเข้าไป
เราก็จะใส่
กลับเข้าไป
ปั๊มเข้าไปครับ
อย่าลืมดูลูกปั๊มนะเอาให้สุดนะเอาให้สุดนะ
เอาให้สุดเอาให้สุด
ใส่เข้าไป กดตูนนะ
หมุนตำแหน่งล้อให้ตรงเนาะ
ใช่ใช่
ให้ตรงร่องที่จะเข้าได้โอเคเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วไม่ต้องละไม่ต้องละ เข้าแล้วไม่ต้องละไม่ต้องละ
ปึ๊บแล้วเราก็
ใส่ตัวหน้าแทงเข้าไปตัวนี้ไขเข้าไปไขเบอร์ 12ตัวนี้
เรียบร้อยแล้วเราใส่ตัวบนแล้วเราก็ใส่ขันน็อตตัวล่าง
ใช่เบอร์12
เบอร์12อ๋อขันแน่นเลยไหมเนี่ยพี่
แน่นเลย
แน่นเลยนะ
ปกติตัวนี้มันก็เป็นเดือยเหมือนกันแหละ
อ๋อแต่เราก็ขันแน่นเลยเหมือนกัน
เป็นเดือยแสบแบบตัวบนนั่นแหละ ใช่
หลังจากที่เรานะครับไขน็อตตัวล่างเข้าไปแน่นแล้ว
ดันกลับเข้าไป
ดันปั๊มเบรกอ๋อดันกลับพยุบเข้าไป
ดันกลับไปด้วยป่ะ
แล้วเราก็เอาผ้าเบรกมาใส่วางตำแหน่งยังไงพี่ดูให้ทำให้ดูหน่อย
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจะอยู่อย่างนี้
อ๋อ
มองเห็นไหม จะคู่กันอยู่ประมาณอย่างนี้ตัวนี้ตัวหลังใส่ไปก่อน
อ๋อฮะ ตัวหลังใส่ก่อน
ดันให้ไปตรงล็อกของมัน ลืมบอก
อะไรอ่ะ
เอา ไขรูปหน่อย
รูปด้านไหนอ่ะ
จระบีรูปด้านหลัง
ด้านหลังไม่ใช่ด้านหน้านะ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังนะ
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลังหน่อยตอนเราใส่แล้วก็ดันดันผ้าเบรกไปหน่อย
อ๋อมืออีกมือหนึ่งเราก็ดันปั๊มให้ขยับตัวตลอดอะนะ
ใช่
แล้วก็ผ้าเบรกสอดเข้าจากทางด้านในอะเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แค่นี้แหละอยู่แล้วข้างบนมันจะมีล็อกของมันอยู่เราต้อง
อ๋อมีเดือยยังไม่ตรงเดือย
ต้องเอาให้ตรงล็อกนะเอาให้ตรงเดือนนะ
ยังไม่ตรงเดือยยังไม่ตรงเดือยดันมาทางด้าน
ก็ดันเข้าไป
ฮะ ดันยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเข้าแล้ว เข้าแล้ว
อ๋อนี่เข้าแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่
<coughs> อีกด้านหนึ่งก็ใส่เหมือนกันเนาะ
ใช่เหมือนกัน
ใส่เหมือนกัน
ด้านนี้จะใส่ง่ายหน่อย ไอ้ตรงล็อกปึ๊บลงล็อกละ ขอลงล็อกแล้วก็นี่เดือยนี่สลักนี่
ไหนครับ
นี่ไงสลักนี่
อ๋อสลักนั้นใส่เข้าไปเหมือนเดิมหกเหลี่ยมอะเนาะ
ใช่ ใช่หกเหลี่ยมเหมือนเดิม
อ๋อมือก็ประคองไว้
มือประคองไว้ก่อน
ให้รูมันตรง
อย่าลืมทาไขด้วยนะ
ทาไขด้วย
นี่ทาไขทาไขทาไข
ขันแน่นเลยป่ะพี่
แน่นเลย จะขยับมาหน่อยใหม่ๆมันจะแน่นมาก
อ๋อมันแน่นอะเนาะพอรูมันตรงปุ๊บเราก็ขันแน่นเลยเนาะ
ใช่พอรูมันตรงแล้วขันแน่นเลยตัวนี้ แค่ตึงมือนะแล้วไขถ้าหน้าเนื้อสั่น
โอเค หลังจากที่เราใส่ผ้าเบรกเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็ทำไงพี่เติ
เติมแห้งเลยเพราะเราดูดออกไป
มน้ำมันเบรก .4 อ๋อเราดูไปเน้นย้ำนะครับในขั้นตอนนี้ คนที่ไม่เคยเติมน้ำมันเบรกหรือไม่เคยไล่น้ำมันเบรกนะครับไม่จำเป็นต้องดูดทิ้งนะครับ เพราะว่าน้ำมันเบรกเนี่ย มันก็จะดันกลับขึ้นมาในปริมาณที่พอดีแต่สำหรับรถคันนี้เคยมีการเติมน้ำมันเบรก
ค่อยๆบีบ
และไล่ระบบเบรกมาก่อนนะครับ พอเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เนี่ย มันจะทำให้น้ำมันเบรกเนี่ยดันขึ้นมาจนล้นแท้งนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องดูดน้ำมันเบรกทิ้งไปก่อน
ตึงแล้วตึงมือแล้วตึงมือแล้ว
อันนี้คือการบีบไล่น้ำมันให้เต็มสายนะครับ ไปเรื่อยๆบีบเบรกเนาะเบรกหน้าแล้วก็เติมน้ำมันเบรกจนเต็ม
ใช่
แท้งด้านบนแล้วเราก็ปิดฝา
ใช่
ครับใส่ลูกยางออกไปกลับเข้าไปเหมือนเดิม
ถอดง่ายใส่งั้น
ก็ไม่ยากนะพี่นะ
ไม่มีอะไรเลย
ขั้นตอนนะแต่ที่ผมว่าการเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยขั้นตอนที่มันดูจะ ยากหน่อยน่าจะเป็นการ บีบเอาลูกปั๊ม กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะเพราะมันต้องมีเครื่องมือนะหรือไม่ก็มีประแจตัวใหญ่เหมือนเราอะนะบีบอะนะ
ใช่ถ้ามีเครื่องมือก็ง่าย ใช่
อย่างบางคนทำเองอาจจะไม่มีประแจมาบีบอะนะ
ใช้คีมล็อกก็ได้
มันก็ทำให้
ซีแคมก็ได้
ซีแคมผมก็ต้องหาอยู่ดีอะเนาะก็ต้องหาอยู่ดีแต่ก็ลองดูครับเผื่อใครจะพอมีเครื่องมือเนาะ
ต้องหา ใช่
หลักๆก็น่าจะเป็นเนี่ยประแจคอม้าตัวใหญ่เนี่ยบีบลูกปั๊ม อย่างอื่นก็ใช้เครื่องมือทั่วไปนะพี่นะ
ใช่
ไม่น่ายากครับ เพื่อนๆลองดูคลิปนี้ค่อนข้างจะละเอียด ทั้งเรื่องของ
จระบีก็เกรดทั่วไปนะไม่ได้เป็น
ขั้นตอน
ผมไม่ได้ใช้จระบีสำหรับผ้าเบรกด้วย
ต่างๆ แล้วก็การใช้ผ้าเบรกอะไรเงี้ยครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเราก็มีให้
ท้องตึงมือ
ปิดฝาขันแน่นเหมือนเดิม
ตึงมือไม่จะเอาเล่นเกลียวเกลียวรูดนะ ถอดออกยากอีก
Bigแบ๊ว Channel